ไลฟ์ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
ไลฟ์แล้วนะพี่
โอเค
เดี๋ยวเขาจะพูดอะไรกับผมบางอย่างอะไรอย่างนี้ก็ได้
ไลฟ์แล้ว
นอน
มามาให้
สวัสดีครับเดี๋ยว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 เปิดก่อน สวัสดีครับทุกคน อันยอง สวัสดีครับวันนี้ผมก็ใส่เสื้อเห็นไหม Our Days รักได้ไหมนะไม่ยิ้มนะครับแต่บอกก่อนอื่นเลยครับ พันสี่ร้อย โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้ เยอะมาก
ก็ ขึ้นขึ้น สองพัน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาแนะนำครับนี่พันพันเจ็ดแล้วพันเจ็ดแล้ว
อีกนิดเดียวสามร้อยอีกสามร้อย
พันแปดแล้ว
เขารู้แล้วเนี่ยเพื่อนใคร
สวัสดีครับน้องพันช์
แต่ว่ามันมัน
เนี่ยครับครบ สองพัน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาไลฟ์เลยโอเค สองพัน แล้ว
โอเค
ครับก็เดี๋ยวพาเพื่อนอีกสามคนนะครับผมมาร่วมไลฟ์ด้วยวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับหมิงนะครับ
สวัสดีครับแกมครับ
สวัสดีครับปูนครับ
โอเคก็มานี่คือนักแสดงจากซีรีส์ Our Day นะครับผมรักได้ไหมนายมีมนะครับผมก็จริงๆนี้เรามานั่งทำอะไรเราแต่งตัวชุดหล่อกันขนาดนี้
เพราะว่าเราจะเข้ารายการรายการแฉนั่นเองครับ
เดี๋ยวจะเตรียมตัวเข้า รายการ
อ่าเราเราจะเข้ารายการแฉนะครับผมก็ใกล้แล้วเนาะ
ผม
กัน
อีกไม่กี่นาที
เอออีกไม่กี่นาทีใช่ผมก็
ยี่สิบนาที
ก็มาดูมาดูรายการแฉกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็พวกเรานะครับนักแสดงจากค่าย เอ สามยี่สิบหก
ครับผม
จริงๆก็ไม่ได้มีแค่สี่คนยังมีเพื่อนๆอีกสิบคนเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็แบบถ้ามากันทั้งค่ายก็
ใช่ครับ แกงๆนะ
เออถ้ามากันทั้งแก๊งก็คงปวดหัว
แน่นเอียด
พี่ลูกดำคงแบบ ตีอ่ะเออ
ตีกันแน่นอน
จริงเพราะว่าโซนมากก็จริงๆมากันเท่านี้ครับเป็นตัวแทนละกันเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนก็ มา recap ดีกว่า
อ่
ครับ
Our Day อีพี
า
เก้า ทุกคนมันเขาจะปวดหัวกันไหมถ้าเราถ่ายมุมนี้
นั่นสิเพราะเขาต้องนอนดูอย่างนี้ใช่ไหม
นอนนอนตะแคงตะแคงดู
อ่าหรือว่าเราจะแบบเป็น feel อย่างนี้ แต่ตั้งกล้องเหรอ
แต่ผมเนี่ยสงสารมือคุณมากเลยนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้พี่
ถือกล้องมนุษย์อยู่
เดี๋ยวนะ
กลางๆมาแล้ว
เออกลางๆผมว่าน่าจะนี่
เอียงนิดหนึ่งแม่
แต่ผมแต่เราก็จะไม่เห็นคนดู
คอมเมนต์ใช่ไหม
คอมเมนต์ใช่ผมว่าเราถือดีกว่าเดี๋ยวผมยอม
ใช่ไหม
โอเค
ถือเอง โอเคแต่คุณเข้าเข้าเฟรมมันมาโอเคพูด recap recap อี พี เก้าไหนทุกคนดู Our Day อี พี เก้าหรือยังครับไหนพิมพ์หนึ่งมาหน่อย
พิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่ง ซี เอฟ ซี เอฟเลย
เสีย
ซี เอฟ ของเลย
เออ
อย่าลืมใครยังไม่ซื้อเสื้ออ่า
เก้าเก้าสาม
อ่าแฟนเก่ากูเอง
ยัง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 ซื้อได้อยู่ไหมครับ เสื้อเบอร์สิบเอ็ด
เสื้อแฟนเก่ากูเอง
อ๋อไม่ได้หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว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 นะครับ เป็นไร item
ไหนไหนไหนใครใครดูซีรีส์แล้วพิมพ์หนึ่งมาหน่อยครับ เออพิมพ์มาแล้วหนึ่งคน
มาแล้วหนึ่งคนสองคน
สองคน
เร็ว
ดูแล้วเออ
แข่งกันพิมพ์สุดยอด
ยังโอเคใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับย้อนหลังทาง เอ เอส Play นะครับผม
ครับผม
ก็ recap อ่า อี พี อี พี เก้าเป็นไงบ้างนะให้ให้เขาให้เขาคุยกันดีกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ อี พี เก้าก็จะเกิดเรื่องวุ่นๆก็จะเป็นเรื่องของมิกกี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเรื่องเป็นพี่เป็นน้องของมอนเนาะมิกกี้ก็สร้างเรื่องไว้พอดีก็เลย
อืม
มอนก็ต้องแบบมาตามน้องมาดูแลน้อง
ใช
จะได้
่
ครับ
มาเจอโซ่อีกรอบนึงใช่
ใช่ครับก็ได้มาเจอเหตุการณ์มันก็ตึงๆกันเนาะแบบ
ใช่
ต่างคนต่างไม่พูด
เอาจริงๆเรียกได้ว่าอ่าเกิดจากมิกกี้
ความโซนของมิกกี้
ความสนของมิกกี้แล้วก็ปัญหาจริงๆมันไม่ใช่ความสนหรอกมันเป็นปัญหาของเด็กคนนึงที่
ปัญหาชีวิตอืม
ใช่ครับ
ที่แม่อาจจะยังไม่เข้าใจยังคิดว่าเขายังไม่โตอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบว่า
อืมใช่
มาออกมาใช้ชีวิตของเขาเอง
ครับ
จนแบบว่าพี่ชายเขาก็เป็นห่วงไงเพราะเขารักรักมิกกี้มาก
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ก็เหมือนมิกกี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ม่อนกับโซ่กลับมาคุยกันอีกรอบ
อ่า
ต้องกลับมาเจอกันอี
อ่า
ต้องกลับมาเออต้องเรียกว่า
กรอบ
เป็นเหตุผล
ต้องกลับ เรียกได้ว่าตอนนี้คือก้าวผมขึ้นแล้วครับ
เรียกว่าเป็น
โอ้โห
เออกลับมาเจอกันอีกรอบใช่แต่ว่าคุณเปิดมาด้วยคุณปอนกับคุณคุณโซ่คุยด้วย
เกิดเลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วมันแบบว่าเป็นเรื่องกลุ้มใจของตัวละครแต่ละตัวอย่างเงี้ยซึ่งมุมรูปนั้นผมบอกนะเซตนะคุณที่คุณเล่นลูกบาสอะเท่
กัน
อ่า
สีสีสวยมากครับผม
เออใช่
อ่าก็คือเปิดมาว่าพี่ยังอยู่อ๋อ
นะครับไปแต่งหน้าก่อนเหรอครับโห
โอเค ใช่
อะไรครับตกรอบไปคนหนึ่งครับ
ตกรอบแล้ว <laughs> โอเคกลับมาแล้ว
อ่ะ
นะรอเซอร์บาสรอเซอร์บาสได้เลยครับเดี๋ยวผม ผู้ใหญ่ได้ยินไหมครับผู้ใหญ่มีคนรอเซอร์บาสอยู่ครับผม
ผู้ใหญ่ได้ยินไหม
เอออยากได้เสื้อบาส ไม่แขนไหมนะลูกอันนี้ผมว่าน่าจะเมื่อยน้อยลงครับเพราะว่าเหลืออยู่สามคน
เออจริง
ก็เอาถึงไหนละถึงอ๋อไปที่
ต้นเรื่องต้นเรื่องที่เปิดพี่ปูนเมื่อกี้
อ่าต้นเรื่องที่เปิดปูนก็เหมือนเหมือนเขาจะมาคืนกุญแจบอกว่าจะไม่อยู่แล้วนะจะไปที่อื่นแล้วแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวค่าเช่าเดี๋ยวยังจ่ายเหมือนเดิม
ใช่เรา
คือใจดีมากคือรวยขนาดไหนถามใจเขาดูต้องรวยขนาดไหนแล้วก็ จนจนแบบว่ามาตามหามิกกี้แล้วก็เขาต้องไปนั่งกินมาม่าเป็น
ในห้องใช่
เออไม่ไม่เรียกว่าเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดีกว่า
ก็มีกึ่ง
อ่า
เออ
อ่าใช่ก็มีกึ่ง
ใช่ใช่ใช่
มามากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วแบบ เป็นกินด้วยน้ำตา
อ่า
กินด้วยความเร่งรีบคืออร่อยเหรอครับ
น่าน่าจะไม่อร่อยนะครับตอนนั้นน่าจะแบบ
อ๋อ
มันเป็นความรู้สึกของการเร่งรีบ
รีบรีบ
เร่งรีบ
มากกว่า
เร่งรีบคือไม่อยาก
ทำตัวไม่ถูกแบบไม่อยากอยู่ตรงนั้น
ที่ไปถึงตอนนั้น
เอาจริงๆผมเพิ่งดูเพิ่ง stream วันนี้มา Twitch แล้วแบบว่าดู recap ใช่เพราะผมเพิ่งมาดูไง
recap เนี่ย
อ่าอ่า
อ่า
ผมรู้สึกว่าในในในฐานะที่เป็นคนดูเองผมอึดอัดทั้ง อี พี เลยตอนคุณเล่นเข้าซีนคุณอึดอัดกันปะ
มี อึดอัดตอนอยู่สองคนอึดอัดมาก
อึดอัดมาก
อึดอัดมากเพราะผม
อึดอัดมากใช่ช่วงจังหวะนั้นอึดอัด
ตัวผมเองก็อึดอัดแล้วเป็นอะไรคือไม่พูดสักที คือไม่ไม่นี่
ใช่
โซ่
ไงคุณไง
โซ่สิครับรออะไรล่ะ
ไปถามใครอีกล่ะ
ไม่มันมีจังหวะที่ผมมาตัดสินใจจะพูดแล้วเหมือนกันในบางอย่างที่จะตอบแต่ว่า
อ่ะ
มอนมันถามเรื่องอื่นมาก่อนพอดีก็เลยทำให้เราไม่กล้าพูด
อ่า
เอ้ยจริงเปล่าจังหวะแรกจังหวะสองคุณก็ไม่พูดนะ
เอ่อครับ
เนี่ย มีคนบอกว่า อี พี เก้าขอบัตรทุบหลังโซ่ค่ะ
เต็มตัวเลยครับเดี๋ยวรอขายเลยครับ
คือ แต่แต่นอกจากนอกจากโซ่แล้วคือผมอยากทุบหลังม่อนเหมือนกัน
เออ
เพราะเหมือนเขาจะพูดแล้วแล้วก็ไปพูดขัดเขาว่าแบบเอาแล้วมิกกี้อยู่ไหนเออ
เออใช่ไหมเออเห็นไหม
เออ
เออคุณไปพูดขัดเขาแล้วคุณก็ไปถามเขาตอนที่เขาไปส่งคุณที่ชลบุรีอ่ะ
เออ อ่า
อ๋อ
ที่บ้านไงตอนสุดท้าย
ครับ
อ่า
แล้วแบบเขาก็ปากแข็งนะไม่ยอมบอกสักทีหนึ่ง เออประมาณนี้ใครจริงๆมันมี in detail เยอะกว่านี้ใครอยากไปดูย้อนหลังก็สามารถไปดูได้ทาง เอ เอส Play เนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเรามาพูดถึงวันนี้กันดีกว่าวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์แล้ววันนี้ตอนนี้
วันศุกร์ใช่ห้าทุ่มครึ่ง
ตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบสองแล้วก็คือใกล้แล้วใกล้จะแบบ
ใช่ครับ
อี พี สิบแล้ว
ใช่อีกแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้น
ใช่ก็คือตื่นเต้นไหมผมตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
เต้นเต้น
อีพีนี้ตื่นเต้นมากเราจะ
เพราะเพราะ เพราะว่า มันใกล้จะจบแล้วเนาะมันมีสิบสอง
ใช่ครับสิบ
ใช่
อีพีแล้วความเข้มข้นมันก็มาขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขามีปัญหากับอีกคนอีกคนนึงก็เข้ามา
สอง อี พี ครับ นั่นสิ
นั่นสิ
เรา
เหมือน
นั่นสิ
มอน
คนเหมือนคนเพิ่มประเด็นขึ้นอ่ะตอนเนี้ย
เออมันมีประเด็นมันมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาแล้วคือใครอยากรู้นะครับวันนี้ต้องติดตามดูได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมเวลาห้าทุ่มครึ่งครับผมใช่ก็รอดูได้เลยจริงๆแล้วก็
ครับ ครับ
ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า อี พี นี้มันก็เข้มข้นแล้วก็มันเหมือนมีเขาเรียกอะไรนะ teaser ออกไปว่าม่อนจะบอกอะไรโซ่
อ่า
ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ม่อนจะบอก
เซน
เซนจะ
เซน
จะบอกอะไรม่อน
บอกอะไรว่า
เซนจะบอก
ใช่พี่พี่
เดี๋ยวนะเซนจะเซน
โอเคเริ่มเรียงใหม่
ใช่
ห้าสี่สามสอง เหมือนแบบคัดได้อะมันคือไลฟ์
โอเค
เหมือนเซนจะบอกอะไรกับม่อนนะครับผมแล้วจะได้บอกไปหรือเปล่าก็ต้องมารอดูคือจะเป็นเหมือนกับโซ่หรือเปล่าที่แบบว่า
ใช่ อ่า เวลาคุยกันแล้วมีขัดอะไร
อ่า
เอ
อย่างนี้เออ
อแบบใจไม่ตรงกันเอ้ยเขาเรียกอะไรปากไม่ตรงกับใจสักทีเออมารอดูว่า
เอออ่า
ดูดีกว่าว่าเซนน่ะจะปากตรงกับใจหรือเปล่า
เซนจะเป็นคน เอ อ
ไม่เราต้องดูด้วยว่าตัวม่อนเนี่ยจะกลับไปหาเซนหรือว่า
เอ
อ่า
หรือว่าไปหาโซ่
อ
เนี่ยเนี่ยคุณจุดประเด็นนะ
ต้องเลือกดู จุดประเด็นใหญ่ขึ้น
จะประเด็น เอาจริงๆมันก็พี่พีคมาดูเนี่ยพี่พีคเนี่ยหนังหน้าโรงเนี่ยสวัสดี
เออ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็เรียกได้เลยว่ารอดูนะครับเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากๆเลยครับผมก็ อี พี สิบแล้วเนาะอยากให้ทุกคนมาดูเยอะๆแล้วก็ร่วมเออที่สำคัญวันนี้มาร่วมใส่แฮชแท็กนะครับผม
อ่
Our Day
Our
าโอเค
อี พีสิบ
Day อีพี สิบ ใช่มาเล่นแฮชแท็กกันเยอะๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้มานั่ง
คุยกัน
ดูเออดูคุยกันแล้วก็ได้มานั่งอ่านแฮชแท็กกันนะครับผมก็พูดได้ถึง อี พี สิบ ไม่หลุด spoil ไม่หลุด spoil นี่เราไม่หลุด spoil เลยเนาะเราไม่หลุดสป
ไม่มีใครหลุดเลยครับไม่มี
ไม่ไม่มี
ไม่มีไม่มีจริง
ใครหลุด
ไม่มีไม่ลบเลย
อยู่ใน
ๆไม่โลกเลย
อยู่ในตัวอย่างล้วนๆ trailer ทั้งนั้น
ใช่ก็ใกล้แล้วนะครับผมแต่ระหว่างนี้เราก็อะไรนะมาดูรายการรอดูรายการแฉก่อนนะครับผมเขาจะได้เจอพวกเราแน่นอนเลยก็
แฉก่อนใช่ ได้เจอแบบสดๆด้วยนะพี่
ใช่
ใช่
ตัวเป็น
ตัวเป็นใช่ ใช่
อีอีเหรอ
โอเคก็เนี่ยมีคนบอกว่าทีมเซนหลอกกันทุกคนขอบคุณมากเลยครับ
ครับอาจจะได้ซื้อบัตรทุบหลังเต็นท์เหมือนกัน
เออเฮ้ยเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าลดอย่าลด ต้องดูกัน
ดูต้องมาดู
ใครทีมทีมเซนทีมโซ่ทีมมอนเลือกเลยครับ
ได้ครับผมพี่คุณสวัสดีครับสวัสดีครับพี่คุณ
อยู่ทีมใคร อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ด้วยสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ พร้อมปอบน้องเซนโอเครอดูรายการแฉได้เลยนะครับผมสำหรับไลฟ์นี้นะครับพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ไม่ขอช้างไม่ขอม้าแต่ขอลาไปก่อนนี่
ขอลา
เอาเออ
ได้มุกนี้มาจากตอนอยู่
เล่นมุกละ
last one นะครับ
โอเค
โอเคผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันครับ นี่ขอบคุณพี่หมิงที่เปิดเพลง Test Me ว่ะ
เอ้ยใช่พี่เปิดเพลงเราให้ด้วยนะ
เอ อ